ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร Secret of History สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของการพลีชีพเพื่อชาติกันนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้เคยไขปริศนาเอาไว้ด้วยว่าจริงหรือไม่ที่ครั้งหนึ่งนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีสิริกิติ์นะคะ ถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยยิงสิ้นพระชนม์แล้วไปนิพพานนะคะ เรื่องนี้นะคะที่มาที่ไปเนี่ยเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยใครๆก็คงจะรู้กันนะคะว่าเป็นเดือนแห่งความรักของใครหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับชาวสุราษฎร์ธานีแล้ว วันสำคัญของพวกเขาก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ได้สูญเสียบุคคลสำคัญก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตค่ะ ผู้ที่ชาวสุราษฎร์ยกย่องท่านว่าเป็นเจ้าแม่พระแสงนะคะ ผู้นำแสงสว่างแล้วก็ความเจริญเข้าสู่พื้นที่ในอำเภอพระแสงและเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จนกระทั่งต้องสิ้นพระชนม์เพราะถูกผู้ก่อการร้ายถล่มยิงระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เรียกว่าเป็นการพลีชีพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างแท้จริงนะคะสำหรับพระประวัตินะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตนั้น ท่านมีพระนามแรกประสูติค่ะว่าหม่อมเจ้าวิภาวดีรัชนี เป็นพระธิดาในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์กับหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์รัชนีนะคะ ซึ่งเป็นราชสกุลเดิมวรวรรณมีพระอนุชาร่วมพระบิดามารดาองค์เดียวกันนะคะ ก็คือหม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนีค่ะ มีความสามารถเป็นที่ยอมรับในด้านวรรณกรรมโดยทรงมีผลงานนวนิยายมากมายค่ะ ด้วยพระนามแฝงว่าวนะประมวลมาก ผลงานที่มีชื่อเสียงก็เช่น ปริศนาเจ้าสาวของอานนท์รัตนาวดี นิกกับพิมพ์เป็นต้นนะคะ จริงๆแล้วยังมีอีกมากเลย ซึ่งหม่อมเจ้าวิภาวดีเนี่ยท่านเป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ค่ะ ได้เข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะคะ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยเสด็จเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่พุทธศักราช 2500 ค่ะ และกรณียกิจที่เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเยี่ยมทหารตำรวจพลเรือน ตั้งแต่พุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา กระทั่งเมื่อถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 ค่ะ ประชาชนชาวไทยก็ต้องตื่นตระหนกอกสั่นขวัญแขวนไปตามกันเมื่อทีวีได้ออกข่าวที่ไม่คาดคิดค่ะว่าหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตนางสนองพระโอษฐ์ถูกยิงสิ้นชีพ ขณะประทับบนเฮลิคอปเตอร์ไปเยี่ยมทหารตำรวจข้าราชการตลอดจนราษฎรในอำเภอพระแสงและเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก่อนเกิดเหตุค่ะที่เสด็จไปอำเภอพระแสงนั้น พระองค์ท่านค่ะก็ได้เล่าว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินชื่ออำเภอพระแสงมาก่อนเลยจนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะและพระราชินีสิริกิติ์เนี่ยก็ทรงเล่าถึงข้าราชการอนามัยชั้นตรีผู้หนึ่งซึ่งถูกส่งไปประจำที่สถานีอนามัยชั้น 2 ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งพอไปถึงก็ถึงกับหมดกำลังใจจะทำงานเลยทีเดียวอยากจะลาออกจากราชการให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเพราะว่านอกจากจะไม่มีที่ให้อยู่อาศัยแล้วนะคะถึงกับต้องพาบุตรแล้วก็ภรรยาไปเช่าห้องแถวกลางตลาดค่ะในสถานีอนามัยก็ยังไม่มีหยูกยาแล้วก็ยังไม่มีเครื่องใช้ที่จะบริการคนไข้ได้เลยทั้งที่อนามัยแห่งนี้เป็นอนามัยแห่งเดียวที่มีอยู่ในตัวอำเภอนะคะขนาดตัวอำเภอก็ยังติดต่อกับตัวจังหวัดหรืออำเภออื่นๆได้ยากเพราะว่าไม่มีถนนเข้าไปถึงค่ะไม่มีทางรถไฟผ่านทางเดียวที่จะติดต่อกับภายนอกได้ก็คือทางลำแม่น้ำนะคะซึ่งจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดจึงไม่เคยไปพระแสงค่ะถึงกับพูดกันทีเล่นทีจริงในจังหวัดว่า ไปเวียดนามดีกว่าไปพระแสง เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะเมื่อความทุรกันดารของพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยได้ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วซึ่งในกรณีของพระแสงเนี่ยนะคะหม่อมเจ้าวิภาวดีท่านบอกว่ารัชกาลที่ 9 ท่านทราบโดยบังเอิญนะคะรวมทั้งข้าราชการชั้นผู้น้อยแม้จะยังมีความตั้งใจดีแต่ว่าหมดสิ้นวิธีนะคะที่จะเข้าไปพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นได้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะท่านก็ทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งทรงมีพระราชปรารถนาที่จะช่วยให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยที่มีความตั้งใจดีสามารถปฏิบัติงานให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะพอเรื่องนี้เนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเล่าพระราชทานกับพระองค์วิภาวดีแล้วนะคะพระองค์หญิงท่านก็เลยรับอาสาค่ะที่จะไปพัฒนาพระแสงด้วยความเต็มใจท่านก็ได้บันทึกเอาไว้นะคะตรงนี้ว่าเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเล่าเรื่องพระราชทานข้าพเจ้า ข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนชอบท่องเที่ยวในที่แปลกๆและสนใจในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็กลายเป็นหนุมานอาสาขึ้นมาทันทีนับตั้งแต่ได้รับมอบภารกิจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เข้าไปดูแลทุกสุขของชาวอำเภอพระแสงซึ่งขณะนั้นเป็นเมืองปิดแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นแหล่งซ่องสุมของกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะแต่พระองค์หญิงท่านก็ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจช่วยเหลือชาวพระแสงอย่างสุดพระชนชีพแม้แต่หมู่บ้านที่ห่างไกลก็บุกไปถึงไม่ว่าจะโดยทางเรือมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่ทางเท้าค่ะด้วยเหตุนี้ชาวบ้านพระแสงก็เลยขนานนามท่านว่าเจ้าแม่พระแสง กระทั่งเกิดเหตุเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ค่ะพุทธศักราช 2520 ซึ่งพระองค์วิภาวดีท่านก็ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะหรือพระราชพรหมยานนะคะแล้วก็หลวงปู่ครูบาธรรมชัยนะคะได้ร่วมเดินทางไปด้วยขณะออกจากอำเภอเคียนซาจะไปอำเภอพระแสงเมื่อเข้าเขตอำเภอเวียงสะนักบินได้รับแจ้งจากวิทยุว่ามีตำรวจตระเวนชายแดน2นายบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดที่บ้านเหนือคลองนะคะห่างจากอำเภอพระแสงราวๆ5 กิโลเมตรด้วยความห่วงใยค่ะพระองค์หญิงท่านก็เลยรับสั่งกับนักบินนะคะบอกว่าให้แวะลงที่หน้าอำเภอเวียงสะและขอให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงปู่ครูบารออยู่ที่นั่นก่อนเพื่อให้เฮลิคอปเตอร์มีที่ว่างสำหรับรับคนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ลดระดับลงเมื่อใกล้ถึงที่หมายค่ะก็ได้ถูกซุ่มยิงนะคะโดยมีการระดมยิงมาที่เฮลิคอปเตอร์นักบินจึงดึงเครื่องขึ้นสูงให้พ้นวิถีกระสุนแต่กระสุนนัดหนึ่งทะลุเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถูกพระองค์หญิงวิภาวดีค่ะเป็นแผลฉกรรจ์แม้กระนั้นพระองค์ก็ยังรับสั่งให้นักบินไปรับตชด.ที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลด้วยแต่เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์เสียหายจากการถูกยิงนักบินต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินนะคะที่สนามโรงเรียนบ้านสองทางอำเภอเวียงสะทราบข่าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็หลวงปู่ครูบานะคะและแพทย์อนามัยก็เลยรีบรุดมาและแจ้งให้นำเอาเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่มานำท่านหญิงส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะข้อมูลตรงนี้นะคะระบุตรงกันว่าก่อนที่ท่านจะสิ้นพระชนม์เนี่ยพระองค์มีสติสัมปชัญญะดีทรงเป็นห่วงตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ตลอดเวลาโดยมีรับสั่งว่าตชด.เป็นอย่างไรบ้างเอาออกมาได้หรือยังให้รีบไปส่งโรงพยาบาลอย่าให้พวกมันรู้ว่าฉันถูกยิงมันจะเหิมเกริมและฉันไม่เป็นไรแล้วตชด.มาหรือยังให้รีบไปส่งโรงพยาบาลด่วน ท่านหญิงยังมีพระสติค่ะตรัสขอให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงปู่ครูบาช่วยกราบถวายบังคมทูลลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าขอลาไปนิพพานรับสั่งสุดท้ายของท่านหญิงก็คือสว่างแล้วสว่างแล้วเห็นนิพพานแล้วพระนิพพานมีความสวยสดงดงามแจ่มใสเหลือเกินทรงสิ้นพระชนม์บนเฮลิคอปเตอร์ก่อนถึงโรงพยาบาลต่อมาพอ 4 เมษายนค่ะพุทธศักราช 2520 ก็มีพระบรมราชโองการสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตและได้นำพระนามวิภาวดีรังสิตมาใช้เป็นชื่อถนนตามพระนามดังกล่าวค่ะซึ่งเดิมตรงนั้นนะคะก็ชื่อว่าถนนซูเปอร์ไฮเวย์นั่นเอง 16 กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะก็เลยมีการจัดงานวันวิภาวดีขึ้นนะคะเพื่อสดุดีและบำเพ็ญกุศลถวายพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตณ ลานอนุสาวรีย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็ยังมีทั่วสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อรำลึกถึงคุณความดีให้อนุชนรุ่นหลังแล้วก็ประชาชนได้ทราบสืบต่อไปค่ะนับว่าทรงปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่หวาดเกรงความยากลำบากแม้จะต้องสิ้นลมหายใจเพื่อชาติก็ตามนะคะซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะคะที่เมื่อกี้ได้เล่าไปแล้วว่าท่านหญิงเนี่ยขอไปนิพพานนะคะก็มีคนไปกราบถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมเรื่องของการไปนิพพานนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าไว้อย่างนี้ค่ะว่าความจริงท่านหญิงวิภาวดีรังสิตเป็นลูกศิษย์เจริญพระกรรมฐานกับอาตมาเป็นเวลา8เดือนหลังจากที่ท่านมาเรียนกรรมฐานด้วยสัก7วันไม่ใช่เกาะครูเป็นแต่เพียงมาศึกษาพอเข้าใจแล้วก็กลับไปปฏิบัติเอง7วันผ่านไปก็ปรากฏว่าท่านได้ธรรมปิติเป็นกรณีพิเศษเป็นอุปเพงคาปิติสามารถควบคุมสมาธิได้ตามเวลาที่ต้องการจากนั้นมาท่านหญิงวิภาวดีก็ตรัสเป็นปกติค่ะว่าชีวิตไม่มีความหมายสมบัติในวังวิทยุไม่มีความหมายความหมายของท่านก็คือพระนิพพานค่ะฉะนั้นทรัพย์สินใดๆที่มีอยู่ก็ดีไม่ต้องการสะสมไว้แล้วก็มีความต้องการอย่างเดียวคือทำอย่างไรชาวไทยทั้งประเทศจึงจะมีความสุขท่านเสียสละทุกอย่างทรัพย์สินส่วนพระองค์ท่านเสียสละมากนอกจากนี้นะคะยังมีอยู่อีกช่วงหนึ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวไว้เมื่อต้องตอบคำถามญาติโยมค่ะว่าแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านทราบได้อย่างไรว่าท่านหญิงไปไหนแล้วแน่ใจได้อย่างไรว่าตรงที่ไปนั้นเป็นนิพพานนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะท่านตอบคำถามเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าการที่นำเรื่องของท่านหญิงวิภาวดีมาเล่าให้ฟังก็เพราะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าอาตมาทราบได้อย่างไรว่าท่านหญิงวิภาวดีจะไปไหนความจริงรู้ได้อย่างไรนี้ตอบไม่ยากเพราะว่าจะไปไหนนั้นก็อาศัยการเปล่งวาจาของท่านเป็นเหตุคนถูกยิงเจ็บขนาดนั้นเสียงครางนิดหนึ่งก็ไม่มีการบิดตัวแสดงอาการเจ็บหน่อยนึงก็ไม่มีนอนสงบนิ่งเป็นปกติเหมือนกับคนนอนหลับแบบสบายๆแต่พอไปถามเขาว่าเจ็บไหมท่านก็บอกว่าเจ็บมากแล้วก็มีหายใจขัดๆเวลาพูดเสียงก็ปกติก่อนจะสิ้นชีพสังขารก็เปล่งวาจาว่าขอไปนิพพานโดยเฉพาะตอนสุดท้ายนี้ที่พูดว่าสว่างแล้วสว่างแล้วเสียงสดใสมากแสดงอาการดีใจเหมือนคนไม่เจ็บมีพระโอษฐ์ยิ้มแสดงความรื่นเริงหน้าตาสดใสพระสุรเสียงดังชัดมากแสดงอาการดีใจเพราะเคยทำงานด้วยกันจึงรู้ว่าเวลาท่านดีใจท่านมีเสียงแบบไหน แสดงกิริยาแบบไหนวันนั้นแสดงแบบนั้นทั้งหมดเมื่อท่านบอกว่าท่านจะไปนิพพานเราก็ต้องบอกว่าท่านไปพระนิพพานเพราะท่านพูดแล้วท่านก็ตายเราจะไปเถียงท่านไม่ได้ท่านจะไปหรือไม่ไปก็เป็นเรื่องของท่านนะคะตรงนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็สรุปไว้ดังนี้ค่ะ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเราจะนำกลับมาเล่ากันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร Secret of History สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย